หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้ตัวเรา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องอวัยวะภายใน ปอด โดยคุณครู sirinan Dounjantuk ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยา ปอดเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายฟองน้ำ ยืดหยุ่นได้ มีอยู่สองข้าง ตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายและขวาของช่องท้อง มีหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจของคนเรา ภายในปอดประกอบด้วยหลอดเลือดฝอยและถุงลมปอด ซึ่งเป็นถุงเล็กๆจำนวนมาก ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สโดยหายใจเข้าเอาออกซิเจน และหายใจออกขับคาร์บอนไดออกไซด์ เรื่องน่ารู้ ปลาเป็นสัตว์น้ำที่หายใจทางเหงือก เหงือกของปลามีสองข้าง บริเวณเหงือกจะมีหลอดเลือดฝอยเป็นจำนวนมากหล่อเลี้ยงอยู่ เหงือกของปลาทำหน้าที่คล้ายปอดของคนเรา โดยดูดซึมแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเข้าไปยังกระแสเลือด เลือดที่มีแก๊สออกซิเจนจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกขับออกโดยผ่านทางเหงือกเช่นกัน การดูแลรักษาปอด เราสามารถดูแลรักษาปอดให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติดังนี้ 1. อยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ 2. ไม่สวมเสื้อที่รัดแน่นจนเกินไป 3. รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ 4. ไม่อยู่ใกล้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคปอด 5. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะ หนูๆ